คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และเมากัญชาควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวีดัสสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้เราก็กลับมาเจอกับ TEX ZED เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ รอบนี้ก็ตามที่บอกไว้นะครับผม ก็ทุนเยอะอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ไปครับผม รอบนี้จัดสามร้อยก็เจ็ดร้อยห้าสิบไปเลยดีกว่ามั้งเพื่อนๆ ผมว่า แก้มือกันอีกสักรอบนะเพื่อนๆ โหดาบแถวแรกไม่มานะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูเชิงไปก่อนนะเพื่อนๆว่าจะกดหรือเปล่านะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ ช่วงนี้ก็ตึงเหลือเกินนะครับผม เพื่อนๆเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ใกล้จะได้แจกรางวัลแล้วนะเพื่อนๆ โอ้โหเต็มเครื่องครับ โอเค อยากแจกซองอะครับผม เพื่อนๆคนไหนก็เข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้เลยนะครับผม มีกิจกรรมแน่นอนครับผม ไปครับเรา เฮ้ยมงกุฎไปต่อ ไม่รอแล้วนะ ไปครับ โอ้โห คลิปนั้นนะเพื่อนๆ เบทสามสิบมันเข้ามงกุฎเต็มเครื่องเลย โอ้โห ถ้าผมกดเบทเยอะๆนะ ร้องเลยอ่ะ โอ้โห วันนั้นกดเบทสามสิบ ลายมันมาเฉยเลยนะเพื่อนๆ ไปครับ ผมว่าสามร้อยไม่ค่อยนี่ละ ไปครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเลยดีกว่า เต็มเครื่องครับผม โอ้โห เปลี่ยนทีแรกก็ได้เรื่องเลยนะเพื่อน ไปครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ไปครับผม ไป เออ ไหลหน่อย โอเคแบบนี้ เข้าฟรีให้หน่อยละกัน เฮ้ย นักรบสี่ตัวครับ <laughs> โอ้โห สวยงามครับผม นักรบสี่ตัวเข้าฟรีครับ เฮ้ย โอ้โห ขาดไปตัวหนึ่งนะเพื่อนๆ เกือบเต็มคาราเบลอีกแล้วครับผม มาดีมากๆเลยวันนี้ ขอหน่อยละกัน โห หมื่นสามห้าร้อยครับผม กำไรดิครับแบบนี้ ไปเลยครับผมกำไร เออ เต็มเครื่องไปอีก วันนี้เราก็ ยังไงดีอ่ะเพื่อนๆ กดแค่สามร้อยกับเจ็ดร้อยห้าสิบพอเนาะ เดี๋ยวมันจะตึงไปเพื่อนๆ เนี่ยดูตึงไหมล่ะ ตึงไหมล่ะ เริ่มตึงครับ โอ้ นักรบห้าตัวไม่ได้เหรอ เมื่อกี้ เสียดายว่ะ โอ้ย โลมาอย่างเยอะ อืม ผมว่าลงเป็นสาม เป็นเบ็ดสามร้อยก่อนนะเพื่อนๆ แต่ว่า ยี่สิบทีเทอร์โบครับผม ไป บึ้มไหม อืม บึ้มไหมล่ะ บึ้มไหม เผื่อจะดีนะเพื่อนๆ ไปครับ เออ โอ้ย บึ้ม บึ้มแล้ว พันสามครับผม ยังไง เต็มเครื่องไปอีก โอ้โห กำไรหนึ่งหมื่นแล้ว ไป เอ้ย เต็มเครื่องครับ ชิวๆครับวันนี้ ชิวๆครับ ชิวไหม ชิวไหม ชิวดิ โอ้โห ยังไง ว้าวยาวเลยครับผม ไม่ดี ไม่ดีเลยจริงๆครับ ปิดเทอร์โบก่อนนะเพื่อน ไปธรรมดาดีกว่า แต่เบสเจ็ดร้อยห้าสิบเหมือนเดิม เมื่อกี้โดนดูดไปหน่อย ไปต่อ ลายเริ่มไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วว่ะเพื่อน ขอหน่อย ขอหน่อย มันดึงคืนเราแล้วอ่ะเพื่อนๆ มันดึงคืนเราแล้วอ่ะ จะลองเปิดเทอร์โบ ไป เออ บึ้มหน่อย เอ้ย เหมือนจะดีนะเพื่อน บึ้ม มันจะดีว่ะ ไปต่อ ไปต่อ มันยังอ่ะ มันยังไม่บึ้มอ่ะเพื่อนๆ เออ พอได้แบบนี้พอได้ สองพันห้า โอ้โห กำไรหมื่นไปแล้วว่ะเพื่อนๆเมื่อกี้ มันดูดยาวเลยอ่ะ จ่ายห้าตัวหน่อย จ่ายทีละสามตัว สามตัว โอ้โห แล้วดูดิ ไม่งั้นนะ ดาบ เข้าเนื้อแล้วอ่ะเพื่อน เข้าเนื้อ ไปเทอร์โบ โอ้ย โล โลไม่ลงให้เลย ผมว่าปิดเทอร์โบเนี่ย ไปธรรมดา ธรรมดา ไม่ดีอีกแล้วอ่ะ ก็อย่างเซ็งเลยอ่ะ ฟรีเปล่า ฟรีที่ไหนก็ไม่ได้ โบนัสแม่งก็มา มันก็ไม่ลงให้เราอ่ะเพื่อนๆ โดนแล้วโลดิ อืม มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง เป็นยังไงครับเนี่ย ลองกดพันห้าไปเลยนะเพื่อนๆ อยากลอง โมโหอ่ะ กำไรแล้วเมื่อกี้ ไปว่าจะไม่กดแล้วนะวันเนี้ย ขอหน่อย ขอหน่อยละกัน โอ้แลจะว่าวยาวด้วยนะเพื่อนๆ โอ้ย เหมือนจะว่าวยาวเลยอ่ะ ไม่ค่อยดีว่ะ บึ้มให้หน่อย โอ้โห ดาบ แถวแรกไม่มานะเพื่อน
I'm looking in the mirror, so foggy, but
โอ้โห อย่างเซ็งเลยอ่ะ
I don't really think anyone can save me.
ดาบมาแล้วก็เต็มข้อแล้วนะเพื่อน
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life.
โอ้ย
I don't think that my
ดาบไม่มา
Gotta flip it and grip it and go and get an X-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
ขอหน่อยเถอะ
Mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could
มอลักกิ้งอีกนะเพื่อนรอบนี้
change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I
ท่าทางอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่
yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want.
โอ้ไม่มาเลยว่ะเบ็ดพันห้า
In the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young
ไม่มาเลยอ่ะ
great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to
โอ้ย ยังไง
I think it's different for everyone.
ยังไงครับเนี่ย
Work, others need fun. Some of
โอ้โห โดนอีกแล้วอ่ะเพื่อน
Try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life
เออ เต็มเครื่อง ฟรีครับ อย่างนี้โอเคอยู่ โอ้โห จะโดนตลอดไม่ได้นะเพื่อน ช่วงนี้ เออ จ่ายด้วย
Late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah,
โอ้โห จ่ายหน่อย
'cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
เออยังจ่าย
Living life every day.
เออหุ้ย ตัวเดียวก็เต็มเครื่องแล้ว
All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy.
โอ้ ไปครับ
I don't really think anyone can
เขาเบาเยอะผมพอกันนะเพื่อน
saving. I like to be my own worst enemy.
บึ้ม
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an X-ray.
โอ้ ก็รอบนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอรอบต่อไปเดี๋ยวผมจัดเบ็ดสามพันเลยนะครับผม เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอรอบต่อไปเพื่อนๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ